รถติดอยู่กลางป่าช้านะครับ ผมมาคนเดียวไง โอ้ เบิ่งนะ โอ้ นี่ก็เกือบ 4 โมง 4 โมงแลง หลังจากเฮามาทำคลิปในป่าช้านะครับ แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับไอ้นั่นป่าช้านะครับ มาทำสมุนไพร บ่เกี่ยวกันเลยนะครับ แอ่งน้ำแอ่งน้อยๆ นะครับ แต่ว่ามันไปบ่ได้ ปกติก็เที่ยวทางนี้แหละ แต่ว่าหม่องนี้มันจังว่าเนี่ย ก็บ่รู้ว่าสิมีไอ้นอกเหนือจากธรรมชาติบ่นะครับ <laughs> โอ้ย เบิ่งเนี่ย <laughs> โอ้ย ตกใจวูบ อยู่คนเดียวอีกต่างหากนะครับ <laughs> บอกเลยว่าอยู่คนเดียว มาคนเดียว นี่ <laughs> นี่ก็สิเป็นป่าช้าเลยนะครับ นี่เบิ่งจากกล้องในตัวรถนะครับ นี่ใส่เกียร์ถอยนะครับ ก็สิบ่ขยับเลย แบบนี้เลยนะครับ เร่งเร่งก็บ่ติงเลยแหละนะครับ บ่ติง อันนี้บ่ติงอีหลี <laughs> โอ้ ก็อยู่ใกล้โพดดอกเว้ย เดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่ามันเป็น ก็บ่น่าลื่นนะครับ บ่น่าลื่น บ่ขยับเลยแหละ หรือด้านนี้ ด้านนี้จมนะครับ ด้านนี้จม เบิ่ง เบิ่ง เฮามาตั้งแต่พุ้นนะครับ เฮามาตั้งแต่พุ้นเลย แบบนี้เลย นั่นก็สิเป็นหม่องที่พ่อ ไอ้หม่องที่ว่าฝังผีตายโหงนะครับ หม่องโซนนั่นเลยนะครับ อันนี้ก็สิว่าสิกลับออกไป โอ้ เห็นไหม โอ้ ปกติก็เที่ยวเส้นนี้นะครับ ดินบ่น่าหล่มขนาดนี้เลย ใจสั่นเลยนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวแล้วก็ ตอนนี้เฮาโทรเอิ้นอีหล่าอยู่นะครับ ให้คนหาคนจากบ้านมายู้ซอย <laughs> ถ้าบ่ได้อีหลีก็ต้องเอารถไถมาดึงนะครับ มันต้องจั่งซั่นนะครับ อันนี้ลองเอาคนมายู้ก่อนว่ามันสิไปได้บ่นะครับ บริเวณนี้เวิ้งว้างมากนะครับ ป่านี่อยู่ห่างจากบ้านอีสานบ่เจ้าก็ประมาณ 20 กว่ากิโลนะ <laughs> ซั่วเขาสิมาฮอดก็ โอ้ รอพักหนึ่งนะครับ นั่งต้องมองอยู่นี่แหละ <laughs> มาเป็นหมู่ข่อยแน่ ข่อยย้าน <laughs> มันก็เรียกว่าอะไรครับ มันเวิ้งว้าง มันวังเวงนะครับ วังเวงอีหลี ไปดับเครื่องรถ นั่งรอไอ้คนมาซอยอย่างน้อยนะครับเนาะ <laughs> เบิ่งนะครับ โอ้ อุ้ย <laughs> สิมื่นล้ม <laughs> ดับเครื่องรอก่อนนะครับ